ครับสวัสดีพี่น้องครับมื้อนี้มาอยู่ฟาร์มโรงสีอันดามันครับอยู่บ้านดินแดงครับตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีครับจังหวัดสุรินทร์ครับนี่แต่ก่อนเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ในเมืองครับหลังจากนั้นสักพักหนึ่งเพิ่นก็กลับมาอยู่บ้านเดี๋ยวจังไดสิมาสอบถามรายละเอียดเจ้าของเพิ่นว่าคือได้กลับมาอยู่บ้านแล้วก็แต่ก่อนแต่กี้นี่เฮ็ดอีหยังมาคือจังกลับมาอยู่บ้านนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
แนะนำตัวเองนะครับผม
ผมโชติธนินทร์วงศรครับฟาร์มโรงสีอันดามันครับ
ชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับ
ผมโชติธนินทร์วงศรครับ
โชติธนินทร์วงศร
ฟาร์มโรงสีอันดามันครับที่รู้จักกัน
ฟาร์มโรงสีอันดามันขออนุญาตซื้อทราบชื่อเล่นนะครับ
ชื่อหน่อยก็ได้ครับ
ซื้อหน่อยครับขออนุญาตเรียกเรียกคุณหน่อยนะครับเนาะ
ครับ
นี่มองนี้พิกัดอยู่มองใดครับนี่
นี่ตั้งอยู่ของหมู่ห้าบ้านดินแดงครับตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ
อ่าหมู่หาบ้านดินแดงครับตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์แต่ก่อนนี่เฮ็ดงานเอียงมาครับคือเดี๋ยวมาเปิดฟาร์มหมู
แต่ก่อนครับก็อยู่กรุงเทพนะครับเหมือนทั่วไปครับวัยรุ่นครับก็ทำงานโรงงานเนี่ยครับอุตสาหกรรม
แต่ก่อนอยู่กรุงเทพ อืม อืม
ได้อยู่ประมาณอยู่กรุงเทพก็เรียนจบก็อยู่พุ่นเลยก็ประมาณได้ทำงานกับแปดปีเก้าปีเลยครับ
จบแล้วไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นเลยเจ็ดแปดปี
ครับผมก็อยู่พุ่นเลยครับปักหลักอยู่พุ่นก็ได้ครอบครัวก็อยู่พุ่นแหละบัดนี้พอแต่เฮาเหมือนว่าเฮาเบื่อเมืองกรุงแล้วเนาะ
อืม อืม <laughs> เบื่อเมืองกรุงเลยแม่นบ่
อ่าแม่นครับ
อืม
ชีวิตมันเหมือนว่าถ้าอยู่ไปนี่มันก็
มันก็ส่ำนั้นแม่นบ่
แม่นครับมันเหมือนว่ามันผมก็ว่ามันมันบ่สู้อยู่บ้านนอกเฮาดอกครับมาใช้ชีวิตเกษตรดีกว่า
มันก็ อืมประมาณว่าเฮ็ดงานแล้วกลับมาอยู่บ้านเฮ็ดงานแล้วกลับมาอยู่บ้านก็ส่ำนั้นแม่นบ่
อ่าแบบว่า แม่นครับ
สุดท้ายแล้ว
มันก็วงเวียนแต่ในอยู่ในห้องเช่ากับโรงงาน
อืม
ความคิดมันก็บ่ได้แตกแขนงออกไปเฮาบ่เฮาบ่เจอคนที่ว่ามีความคิดที่แตกต่างไปกว่านี้เฮาก็เจอแต่พวกเฮ็ดงานด้วยกันจังซี้นะครับ
ครับ อืม
อ่าผมก็เลย
สุดท้ายก็เลยใช้เวลาอยู่เจ็ดปีหม้องนั้น
แม่นครับ
แล้วทีนี้ก็กลับมาอยู่บ้าน
แม่นครับ
อืมคิดจั่งใดคืออยากกลับมาอยู่บ้าน
ผมอันดับแรกครับผมว่ามาอยู่บ้านเฮาอะถึงบ่มีเงินเดือนเหมือนอยู่เฮาทำงานอยู่โรงงานก็จริงอยู่ครับ
อืม
แต่ที่ผมมองสำคัญคือว่าไอ้เฮาได้อยู่กับครอบครัวดูแลพ่อแม่ครับอันนี้สำคัญที่สุดเลยค้รับ
โอ สำคัญที่สุดเลย
ครับสำคัญกว่าเงินผมบอก
อยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อแม่
แม่นครับ
สำคัญกว่าเงินที่เราสิได้มา
แม่นครับผมว่ามีเงินเหมือนเป็นหลักเป็นแสนเป็นล้านอยู่อยู่ที่อื่นอยู่คนละหม้องกับพ่อแม่หรือว่าลูกเมียนี่ก็บ่มีความสุขต่อเฮามาอยู่ใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวเป็นหนึ่งเป็นเดียวหนึ่งเดียวกันนี่ครับอืม
อืม ครับ อืมอันที่นี่ขออนุญาตเบิ่งทางในขออนุญาตเข้าเบิ่ง
ได้ได้ครับ
อันที่นี่คำถามคืออ่ามาอยู่บ้านเฮานี่รายได้เป็นจั่งใดครับ
ถามว่าราย
มันดีกว่ามันดีกว่ากับการที่เราไปเฮ็ดโรงงานรึบ่
รายได้นี่ก็ผมว่าเดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าครับ
ครับ
มันก็มันก็บ่เป็นเงินเงินเดือนตายตัวเนาะแต่มันเป็นรายได้ที่ว่าเราพอ
อืม
มันก็มีเก็บบ้างเล็กน้อยครับแล้วก็สามารถที่ดูแลครอบครัวได้ใช้จ่ายในรายวันได้นะครับ
อืม อืม
ถามว่าเราอยู่กรุงเทพเนี่ยเงินเดือนเราออกครั้งละเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งเนาะ
ครับผม
อ่าแต่การใช้จ่ายการซื้อดำรงชีวิตเรานี่มันมันมันใช้ทุกวันนะครับ
มันมีซุมื้ออืมแต่ถ้าบ้านเราอย่างน้อยๆก็ลงนาลงไร่ได้ปูได้ปลากลับมา
แม่นครับ แม่นครับ
และที่สำคัญอย่างที่บอกคุณหน่อยบอกเลยเมื่อกี้ว่าได้อยู่กับพ่อกับแม่มีสังคมในหมู่บ้านเรา
ครับ แม่นครับ
อืมตอนตอนที่กลับมานี่มีหมูอยู่จักโตครับถึงได้มาเลี้ยงหมูนี่
แต่กี้บ่ได้เป็นแบบนี้เลยครับแต่กี้นี่ก็สิเป็นแบบธรรมดาโรงเรียนแบบผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดเนาะบ้านนอกเรานะบ่ได้พัฒนาบ่ได้หยังเนาะบัดนี้ผมมาอยู่
อืม เลี้ยงแบบบ้านๆแม่นบ่
ครับผมผมมาอยู่นี่บ่แม่นว่าผมผมเก่งมาเลยเนาะผมก็ต้องซึมซับก่อนมาอยู่แล้วก็
อืม อือฮึ
ซึมซับจากพ่อนะผู้เพิ่นเลี้ยงมาก่อนเนาะครับ
อือฮึ ครับผม
อืม
โอ้เดี๋ยวๆขออนุญาตคุณหน่อยตัวนี้คือจั่งเปิดพัดลมให้มันครับ
อ๋ออันนี้เป็นแม่ตั้งท้องครับเพราะว่าช่วงนี้เนาะอากาศมันร้อนเราต้องให้ใส่พัดลมแล้วก็ปกติผมเนี่ยผมกำลังอาบน้ำเมื่อกี้แหละครับยังบ่ทันมาถึงเขาอยู่
อืม อืม อาบน้ำให้หมูนำแม่นบ่
แม่นครับทุกทุกเราต้องอาบน้ำอากาศร้อนเราต้องให้น้ำเขาก็อาบน้ำให้เขาครับ
อืมโอ้ขนาดนั้นเลยแสดงว่าในเรื่องของอนามัยนี่บ่ธรรมดาเบิ่งจากลักษณะคอกนี่สะอาดสะอ้านเลยครับนี่
แม่นครับ ครับ
ไปคอกแต่ละคอกอาจสิแบบมีนั่นมีนี่แต่หม้องนี้นี่โอ้อันนี้บ่ได้เตรียมการมาก่อนอันนี้คือเฮ็ดตลอดแม่นบ่ครับแบบนี้
แม่นครับเราสิเก็บขี้เขานี่เช้าแลงเลยครับ
อืม เก็บขี้เช้าแลง
แม่นครับ
คือจั่งเป็นจั่งซั้นครับ
เพื่อหยังเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มันหมูนี่เขาบางคนมองว่าหมูสกปรกบ่แม่นครับหมูที่จริงเขารักความสะอาดเลยครับ
แม่นบ่ครับ
อ่าแต่เขาชอบสิ่งที่มันดูแล้วมันเย็นจั่งซี้นะอ่า
อ๋อมันก็เลยเป็นอันว่าคือเบิ่งสกปรกไปเลย
แม่นครับ
อืมแต่ว่า
ถ้า ถ้าเราบ่เก็บออกปุ๊บก็คือว่าพวกแมลงวันพวกหยังนี่มันสิมาไข่ใส่ก็เกิดเป็นหนอนหยังเพิ่มสิ่งพวกสะไอ้แมลงวันพวกหยังในคอกเขาอีกแม่นครับตัวนำโรคเลยนะครับเราต้องเก็บออกไปข้างนอกแล้วให้ไก่บัดนี้อีกอย่างเราก็ไปให้ไก่เขี่ยกินหนอนกินหยังครับมันก็เป็นอาหารไก่อีก
เป็น เป็นพาหะนำโรคไปอีกอืม อืม อ๋อ
เราก็ได้อีกทางหนึ่งครับเลี้ยงไก่แม่นครับ
เลี้ยงไก่นำแม่นบ่อ๋อแสดงว่าหม้องนี้นี่บ่แม่นแค่เลี้ยงแค่หมู
บ่ครับ
เลี้ยงไก่นำ
คล้ายๆผมอยากสิทำให้มันครบวงจรนะครับ
เป็นเกษตรผสมผสานว่าซั่นเถาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นรายได้หลักของเราคือเลี้ยงหมูก่อน
แม่นครับ แม่นครับผม
อืมตอนนี้นี่เห็นว่าขายลูกหมูนำแม่นบ่ครับ
มีมีครับจำหน่ายตลอดครับ
อืม โอ้มีมีตลอดฤดูกาลเลยแม่นบ่ครับ
อา มีครับลูกค้าประจำก็เพิ่นก็จองไว้ครับอืมอันนี้ก็รอส่งเพิ่นครับ
อืม อืม เอ่อลูกหมูส่ำส่ำนี้ที่เราสิเอาไปเลี้ยงในหมู่บ้านเรานี่ขายโตเท่าใดครับนี่
ตัวนี้นี่ครับหน้านี้เนาะ
ครับ
ก็รู้อยู่แล้วว่าภาวะเศไอ้หมูมันลงเนาะผมก็จำหน่ายอยู่ สองพันหนึ่ง ครับ
สองพันเอ็ดอืมแต่ถ้าเกิดว่ามันช่วงมันพีกๆนี่หลายปานใด
ครับ โอ้ช่วงนั้นก็ตัว สองพันห้าร้อย ก็ยังบ่บ่มีลูกหมูส่งเพิ่นเลยนะ
อ๋อแสดงว่า
สองพันจั่งซี้ สองพันห้าร้อย
ราคามันบ่คงที่ขึ้นอยู่กับ
แม่นครับแม่นแม่นเลยครับอันนี้อืม
ตลาดแม่น อา พออยู่ได้บ่ครับ
ถามว่าพออยู่ได้บ่ผมก็ว่ามันมาถึงจุดนี้ผมก็อยู่ได้เดะครับเพราะว่าเราก็ถามว่าเราก็บ่เดือดร้อนปานใดนะเราก็พอได้เลี้ยงครอบครัว
อืม ครับ อืม
มีเก็บเล็กน้อยจั่งซี้นะครับเออ
นี่ครับเพิ่นเลี้ยงหมูนี่เรียกว่าคอกหมูเพิ่นสะอาดดีๆเด้อครับนี่นอกเหนือจากลูกหมูนี่ก็ขายเป็นหมูเนื้อนำแม่นบ่ครับ
ครับจำหน่ายทั้งสุกรขุนสุกรพันธุ์นะครับ
อืม อืม
ถ้าเพิ่นเกษตรกรคนที่เพิ่นอยากเลี้ยงคือกันเนี่ยเพิ่น มาหาสายพันธุ์เพิ่นสิไปเลี้ยงของเราก็ผมก็มีแบ่งปันให้ครับ
อ๋อหม้องนี้คือมีน้ำเชื้อนำ
แม่นครับ
เฮ็ดน้ำเชื้อไอ้ที่เห็นนี่คือเฮ็ดเองแม่นบ่ครับไม่ว่าจะเป็นการผสมพันธุ์แล้วก็เฮ็ดน้ำเชื้อ
ครับผม
โอ้บ่ธรรมดาพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะ
ครับผม
อืมนี่ครับลูกหมูเพิ่นก็ขายครับขายหมูเนื้อหมูหยังนำครับใช้เวลาจักปีแล้วครับมาเลี้ยงหมูนี่
มาอยู่ตรงนี้ก็ตั้งแต่ออกมาก็มาอยู่เลยเนาะก็เจ็ดแปดปีแล้วครับ
แปดปีแล้วแม่นบ่ครับ
ครับผม
อืม
ออกจากงาน
แต่ว่าเริ่มต้นเลยนี่บ่ได้ใหญ่จั่งซี้
บ่ครับ
พ่อแม่เราก็ยังเฮ็ดถ้าเว้าตามตรงก็บ่ได้ดูถูกเลาก็คือตามมีตามเกิดเนาะ
แม่น ครับบ้านๆเรานี่แหละครับ
อืม อืมแบบบ้านๆสุดท้ายคุณน้อยเพิ่นก็มาพัฒนาครับคอกเพิ่นนี่สะอาดกิ๊กเลยครับนี่อ้าวอันนั้นเป็นรุ่นน้อย
ครับตัวนี้อนุบาลอยู่ครับ
ขยับขึ้นมา อันนี้เป็นรุ่นใหญ่
รอส่งลูกค้าครับ
อันใดครับ
ตัวนี้สิเป็นสายพันธุ์ครับ
อันนี้เป็นหมูสายพันธุ์
อ่าตัวนี้ผมเก็บทดแทนนะเป็นแม่ขุนแม่พันธุ์ทดแทน
อืม อ๋อสิเป็นแม่พันธุ์
ครับผม กับรุ่นนี้ครับ
อืม หมูเนื้อเด้ครับตอนนี้มีหมูเนื้อบ่
หมูเนื้อนี่บ่นี่บ่ได้ขุนนะครับปกติแต่กี้ขุนอยู่เนาะ
บ่ได้ขุน อืม
พอแต่มันมันอยู่ไกล อยากไกลหมู่บ้านแหน่เพิ่นก็เกรงใจเพิ่นนะครับ
อืม
ก็เลยเรามาเป็นเปลี่ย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 นคือว่าเปลี่ยนการ การจากว่าที่เราขุนเนี่ยเรากลับมาเป็นส่งลูกดีกว่า
อ๋อเปลี่ยนหลักการคิด
อ่าเพาะลูกส่งเพิ่นครับแม่นครับ
ตอนนี้ก็คือผลิตลูกหมูส่ง
แม่นครับอันนี้ก็รอส่งลูกค้าครับ
อ๋อที่นี่ถ้ามีคนสนใจนี่มามาได้หม้องใดครับ
นั่นเพิ่นต้นต้นเดือน กะ ถ้าตามเพจผมเนาะ Facebook ผมก็ฟาร์มฟาร์มโรงสีอันดามันเลยครับ
มี ฟาร์ม
ฟาร์มโรงสีอันดามันนี่เลยครับ
ฟาร์มโรงเสียน้ำมันซื้อนี่แล้วครับเนาะนี่
ครับแม่นครับ
ฟาร์มโรงเสียน้ำมันเขาเห็นกันนานี่แล้วเนาะ
ในเพจครับอ่า เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ดครับ
อืม กะนี่ครับเขาไปเบิงแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากมาเบิงฮอดหม่องกับบ้านดินแดงครับตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับเพิ่นก็สิมี พันธุ์หมูขายตลอดครับตัวละ สองพันเอ็ด ครับซุมื้อแต่ว่า ถ้าอีก สี่ห้าเดือนหรือบ่ก็อีกปีหน้าถ้าราคาถ้าถ้าหมูมันน้อยมันก็สิปรับตัวตามท้องตลาดเนาะครับเนาะเพิ่นก็สิขยับราคาตามท้องตลาด
แม่นครับเรากับ
นี่ครับก็มาเบิ่งได้ว่าวิธีการจัดการเพิ่นนี่เป็นแบบใดแต่ว่าตามที่ผมเห็นน่ะคือ คอกเพิ่นนี่สะอาดอีหลีครับนี่ โอ้บ่ธรรมดาเลย มีหลายหลายแม่พันธุ์นำครับนะครับ รับผสมพันธุ์นำบ่ครับถ้าสมมุติว่ามีเกษตรกรให้ไปผสมพันธุ์ให้
ครับผมยินดีครับ
อืมแล้วที่นี่นำเชื้อได้ครับนำเชื้อขายนำบ่หรือจังได
น้ำเชื้อก็จำหน่ายครับ
จำหน่าย
อืมรับเองได้ครับรับเองอยู่หน้าฟาร์มนะครับ
อืม ถ้าในกรณีที่มีเกษตรกรที่ค่อนข้างสิมีความรู้เขาสิไปผสมให้เกษตรกรก็สามารถสิมารับได้เนาะครับเนาะ
ครับผมถ้า
ติดต่อทักมาได้
แม่นถ้าผู้ใดเพิ่นยังบ่ทันเคยผสมเองก็ก็สามารถจะผมก็สิไปช่วย ไอ้วิแนะนำวิธีการ
ไปแนะนำวิธีการให้ได้อืมนี่นะครับรายละเอียดเบอร์โทรก็จังที่บอกเพิ่นเพิ่นบอกไปเมื่อกี้สามารถสิทักเข้ามาสอบถามคันสิมาเบิ่งงานมาเบิ่งได้บ่ครับ
ได้ครับอ่า ได้ครับยินดีต้อนรับเลยครับ
อืม ก็เข้ามาก็ต้องโทรมาบอกก่อนนะมามาแลกถือว่ามาแลกเปลี่ยนความรู้เนาะ
มาแลกเปลี่ยนความรู้กันก็ได้ครับ แม่นครับศึกษา
คุณหน่อยก็เพิ่นก็อย่างที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็มาเริ่มต้นใหม่คือกัน
อ่าแม่นครับผมก็บ่ได้ว่าผม
อืม
เก่งมาแต่ต้นแหละก็คือว่าการเรียนรู้งูป่าครับลองผิดลองถูกมาแหละครับ
อืม ครับผม อืมเป็นจั่งซั้นอ่าขออนุญาตสอบถามไอ้ไอ้คอกหมูไอ้หม้องนี้นี่เขาเอิ้นว่าอิหยังครับนี่คือจั่งมันเป็นจั่งซี้
อันนี้เขาจะเป็นอันนี้เขาเรียกตรงนี้เป็นเรียกคออนุบาลเนาะครับ
ครับผม
แผ่นแผ่นเป็นสแลกครับแผ่นสแลกพลาสติก
แผ่นแผ่นสแลก
ครับแผ่นสแลกปูพื้น
อืม สะอาดอีหลีครับแล้วก็ไอ้คอกให้อาหารนี่ก็เฮ็ดมาจาก พี วี ซี แม่นบ่นี่
ครับผม
อืมท่อ พี วี ซี มาตัดแล้วก็เป็นร่องเป็นร่องแบบนี้นี่ครับตามที่เห็นอืมคอกเพิ่นสะอาดอีหลีครับหมูคือคอกหมูนี่ต้องโล่งๆนะครับเนาะ
ครับผมอากาศไทยเท่เลยครับ
โล่งๆอากาศถ่ายเทได้ไก่นี่บ่ให้เขามาวุ่นวายเลย
บัวครับนกไก่นี่เขาต้องป้องกันนะครับ
อืม ถ้าเลี้ยงทั่วๆไปของชาวบ้านก็คือจักอิหยังตัวหยังเป็นอุมุนแต่อันนี้
เปิดกว้างครับ นี่แหละครับปัญหาที่ว่าโรคมันตามมาเนี่ยนะครับ
มันสิมีโรคมีหยังเนาะนี่ครับก็มาเบิ่งได้ครับอยู่ที่บ้านดินแดงครับตำบลหนองบัวบานอำเภอ
ครับผม
รัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับอยากได้พันธุ์หมูตอนนี้โตละ สองพันเอ็ด เนาะครับเนาะ
ตัวนี้เป็นสายพันธุ์สองสายครับ
อืม
ตัวนี้ก็
มีหลายสายพันธุ์บ่ครับ
ก็มีพันธุ์แท้พันธุ์แท้เลือดลอยนะครับ
ครับผม
แล้วก็สองสาย
อืม
ไปทำยอดหมูขุนแม่หมูขุนนะแล้วก็มาสามสามสายหมูขุนเท่านี้นะ
อืม
สามสายหมูขุนผู้ใดสิอยากเอาไปเลี้ยงเป็นหมูขุนขายให้งานส่งเคียงก็ได้ครับ
อืมถ้าเลี้ยงถ้าเลี้ยงจักเดือนได้ขายครับถ้าเป็นหมูขุน
อยู่นี่ครับเต็มที่ลูกค้าเอาไปกะสามเดือนครับ
ประมาณสามเดือนได้ขาย
สามเดือนครับสามเดือนสิบห้าวันสิบอันนี้
สามเดือนสิบห้าวัน
ครับเต็มที่
หรือประมาณ สามสี่ เดือนว่าซั่นเถาะ
ครับผม
อืมก็แล้วแต่ช่วงช่วงเศรษฐกิจช่วงช่วงฤดูกาลมันมันออกหลายหรือออกน้อยนะครับเนาะ
แม่นครับ
ถ้ามันออกน้อยหมูราคาก็ดีมันสิเป็นบางช่วง
อืมแม่นแม่นครับ
นะครับ ก็อีกหนึ่งตัวอย่างครับของเกษตรกรที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในเมืองหลวงครับถัดจากนั้นก็กลับมาเลี้ยงหมูนะครับจากเดิมๆที่คุณพ่อคุณแม่เพิ่นมีแค่บ่กี่โตเพิ่นกลับมาพัฒนาเป็นฟาร์มแล้วก็ถามอีหลีอยากกลับไปอยู่ในเมืองอีกบ่
คันให้ตอบตอนนี้ก็คือว่าบ่บ่ได้บ่ไปแล้วครับ
บ่มีความคิดสิไปเลย
บ่ครับเพราะว่าอยู่บ้านนอกเรานี่มันผมว่ามันมาอยู่จุดนี้แล้วเราเราคิดว่าเราเราเราอิ่มตัวแล้วไหมครับเราถึงมาอยู่ได้
อืมครับผมอืม
บ่แม่นว่าบางคนรุ่นเดียวกันรุ่นน้องเพิ่นบางคนบางคนเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็อยากมาอยู่บ้านอยากจะมาใช้ชีวิตคือผม
ครับ
จั่งซี้ผมแนมเห็นผมว่าเหมือนว่าผมประสบความสำเร็จเนาะ
อืม
สามารถอยู่บ้านได้เลี้ยงครอบครัวได้อยู่กับพ่อแม่แต่ถ้าถ้าอยากสิกลับมานี่ผมว่าให้เรามาลงปักฐานไว้ก่อนครับหรือว่ามาสร้างไว้ก่อนหรือว่ามามาปูทางไว้ก่อนผมบ่อยากให้ผมบ่อยากแนะนำให้ออกมาแล้วมาตั้งตัวก่อนครับ
อืมครับ อืม
เพราะว่าหนึ่งเราบ่รู้อะครับว่าที่เราสิมาอยู่นั่น
เฮาสิรอดรึบ่
แม่นครับเราสิจับจุดยืนของเราได้บ่ซี้นะถ้าเรามาลองผิดลองถูกปุ๊บถ้าเราเราเอาเงินที่เราเก็บหอมรอมริบทั้งชีวิตเนี่ยอยู่ในเมืองกรุงนี่
อืม อืม มันสิบ่เหลือ
แม่นครับถ้าเอามาใช้ทุ่มเดียวหมดแล้วที่เรามีประสบการณ์นี่ครับ
มันสิล้มเหลว
ผมว่าผมเป็นห่วงครับ
อืม
ผมพยายามแนะนำพวกเพื่อนๆหรือว่ารุ่นน้องๆนะเพิ่นอยากมาอยู่จั่งซี้
ครับอยากให้ศึกษาเบิ่งแนวทางก่อน
แม่นครับศึกษาก่อนครับ
อืมถ้าเป็นไปได้ช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์อยากให้ไปเบิ่งหลายๆคนเขาก่อนเนาะ
แล้วก็เบิ่ง แม่นครับ
เบิ่งการตลาดเบิ่งพื้นที่ของเรานำ
แต่ละคนครับ แม่นครับ
อืมมันจั่งสิบ่ได้ล้มเหลวเพราะว่าถ้าล้มเหลวไปแล้ว มันสิเฮ็ดหนึ่งแหละครับเสียความรู้สึกสองเสียเวลาเนาะ
ครับผม
แล้วก็การสิไปเริ่มต้นใหม่มันก็ยากอีก
ต้นทุนเรามันก็หายไปอีกบัดครับทุนที่เราเก็บได้มันก็หาย
อาต้นทุนก็บ่เหลืออีก อืมนั่นแหละครับคือข้อคิดดีๆสำหรับคนที่เขามาอยู่แล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จจากรุ่นพี่คนหนึ่งที่เคยอยู่เฮ็ดงานอยู่ในเมืองครับแล้วก็มาอยู่หม้องนี้เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้สำเร็จดีอยู่แต่ก็ว่าก็พออยู่พอกิน
ครับผม
สามารถสิเลี้ยงดูครอบครัวได้นะครับโอเคครับอีกหนึ่งแนวทางกับการเลี้ยงหมูครับเลี้ยงหมูหมูแต่บางเทื่อมันอาจสิบ่เป็นหมูนะครับถ้าเฮาบ่มีความรู้เลยนะครับมื้อนี้ถ้าสนใจก็ลองมาศึกษาแนวทางจากคุณน้อยเนาะจาก
ฟาร์มโรงสีอันดามัน
ฟาร์ม โรงสีอันดามันบ้าน
ดินแดงครับ
ดินแดงตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ขอบคุณคุณหน่อยอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณครับ
หนองบัวบาน ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับเบอร์โทรนี้เบอร์โทรกับเพจผมจะลงไว้หลังคลิปนะครับเนาะ
ครับผมได้ครับ
ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้
ครับ
โอเคครับผมอันนี้คือเขาจ้องเหมือนเหรอแม่นบ่นี่
ตัวนี้ตัวนั้นจองหมดแล้วครับตัวนี้เป็นเป็นแม่พันธุ์นะครับ
จ้องเหมือนเหรอบ่ อืม
อ่าที่คลิปให้
เฮาไปส่งบ่ค่ะถ้าถ้ามีคนเขาเขาสั่งไป
ส่งส่งก็ต้องต้องดูไอ้ระยะทางด้วยครับ
อืมขั้นต่ำจักโตจังสิไปส่งครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นหมูขุนเนาะอย่างต่ำก็ต้องสิบตัวขึ้น
อย่างต่ำสิบโตขึ้นอืม
ก็ก็ครับ แล้วแต่เขตคือกันครับถ้าไกลหนึ่งเราก็ต้องขอค่าน้ำมันบวกค่าน้ำมัน
อืม อ๋อ
แต่ส่วนมากก็เพิ่นก็มารับครึ่งทางกันเลยครับ
อืม
เพราะว่าซุมื้อนี้ไปถึงที่บ่ได้ดอกครับป้องกันโรคเพราะว่าต่างคนเลี้ยงหมูด้วยกันนี่เขาเขาเข้าใจกันนะครับ
อ๋อคนเลี้ยงหมูเขาสิรู้เลยว่ามันมันมีผลนะครับเนาะ
อ่า มันมันเสี่ยงครับ
อืมเป็นแบบนี้เลยครับนี่ครับกลับมาเบิ่งกัน
ถ้าเราเอาไปเราก็ต้องไปมีโรงเรือนกักกักตัวอีกเลยครับกักโรคก่อน
อ๋อ อา
จั่งเราเอานำเข้ามาในโรงเรือนใหญ่เราจั่งซี้
นี่ครับ
นำเข้าฝูง
คนเลี้ยงก็จั่งสิเข้าใจในเรื่องของพวกนี้ได้ครับถ้าบ่แม่นว่าอยู่ๆมาเลี้ยงเลยมันค่อนข้างสิปลีกย่อยหลายอย่างครับหมูสะอาดอีหลีครับนี่กิ๊กเลยบ่มีขี้ให้เราเห็นเลยครับนี่โอเคครับผม